สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับไหนๆเกม Spider-Man ภาค 2 ก็จะออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้ครับบอกเลยเป็นเกมที่ผมชอบมากๆ และเล่นก็สนุกนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ซื้อใน Day 1ก็ตามนะครับ รอซื้อตอนช่วงมันลดราคา ในภาคใหม่มันก็จะออกแล้วนะครับ ซึ่งเครื่องผมก็ยังไม่มี PS5 เลยนะ เดี๋ยวก็ต้องไปหามาก่อนนะครับ เพื่อการเสียเวลาเราไปสรุปเนื้อเรื่องในภาคที่ 1 กันเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งอันที่จริงผมก็ค่อนข้างมั่นใจเลยนะว่าเนื้อเรื่องระหว่างภาค 1 กับภาค 2 นี่อาจจะไม่ต่อกันนะ เรื่องราวนะครับมันจะเริ่มต้นขึ้นที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ที่เขาเพิ่งจบมหาลัยมาหมาดๆนะครับ โดยปัจจุบันเขานั้นอายุ 23 ปี โดยเขานะครับได้เป็นผู้ช่วยงานวิจัยที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ หลังจากที่เขาถูกแมงมุมกัมมันตภาพรังสีกัดเข้าไปทำให้เขานะครับได้กลายเป็นสไปเดอร์แมนและเข้าสู่วงการการต่อสู้กับเหล่าอาชญากรรม ซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นปีที่ 8 ภายใต้สมญานามสไปเดอร์แมน โดยในเกมนี้ครับเราจะได้เห็นว่าปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นจำเป็นที่ต้องสร้างสมดุลระหว่างการเป็นซูเปอร์ฮีโร่กับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเขา ซึ่งเขานั้นก็ได้กลายเป็นผู้ช่วยงานวิจัยนะครับของห้องทดลองของดรออตโตออกเทเวียส ซึ่งดรออตโตนี่ครับเขานั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความฉลาดสูงมาก เขาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทออสคอปบริษัทยักษ์ใหญ่ของนอร์แมนออสบอร์นเพื่อนสนิทของเขา แต่หลังจากนั้นเองครับออตโตออกเทเวียสนั้นหลังจากที่เขานั้นได้เห็นการกระทำที่ละเมิดด้านความปลอดภัย และจริยธรรมหลายอย่างของทางออสคอปนะครับเขาจึงได้ลาออกมาและก่อตั้งบริษัทของตัวเองในชื่อว่า Octavius Industry ซึ่งในห้องทดลองของเขานี่เองครับ เขาและปีเตอร์ก็พยายามที่จะทำโครงการแขนเทียมของเขาให้มันสมบูรณ์แบบ ซึ่งโครงการนี้ครับมันได้รับแรงบันดาลใจจากความผิดปกติทางระบบประสาทที่ออตโต้นั้นกำลังพัฒนา และประจวบเหมาะกับทางปีเตอร์พาร์เกอร์ของเราครับ ก็ยังช่วยองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่มีชื่อว่าองค์กรฟรีดซึ่งองค์กรนี้ครับเป็นองค์กรที่ป้าเมย์ของเขานั้นทำงานอยู่นั่นเอง โดยที่ผู้จัดการขององค์กรนี้ครับและเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรฟรีดนี้เองเขามีชื่อว่ามาตินลี ซึ่งเขานะครับจะกลายเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องในภายหลังนั่นเอง โดยฉากเปิดเรื่องนะครับมันจะเริ่มต้นที่ปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับเขานั้นได้หลับอยู่บนเตียง เขานั้นได้ถูกปลุกให้ตื่นโดยเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น จากคนที่มีชื่อว่ายูริวาตานาเบะซึ่งยูรินะครับก็พยายามบอกให้ปีเตอร์รู้ว่าตำรวจนั้นพยายามจับกลุ่มชายที่มีชื่อว่าวิลสันฟรีดซึ่งวิลสันฟรีดนี้หรือก็คือคิงพินนะครับเขานั้นเป็นหัวหน้าอาชญากรรมชื่อดังที่ควบคุมกลุ่มอาชญากรรมส่วนใหญ่ในนิวยอร์กซิตี้ ซึ่งสไปเดอร์แมนของเรานะครับก็ได้ผ่านการต่อสู้อันดุเดือดกับคิงพินนะครับในฟรีสทาวเวอร์สไปเดอร์แมนนะครับก็สามารถเอาชนะวิลสันฟรีดมาได้และทำการจับกลุ่มเขา และต่อมานะครับยูรินั้นก็ได้ไหว้วานสไปเดอร์แมนนะครับให้ไปทำการสอบสวนสัญญาณเตือนภัยแบบเงียบๆที่เกิดขึ้นในงานประมูลอสังหาริมทรัพย์ของวิลสันฟรีดทางปีเตอร์จึงได้แอบย่องเข้าไปครับก็ปรากฏว่าในงานประมูลนี้เองครับผมเขานั้นได้พบตัวกับแมรี่เจนวัตสันนักข่าวสายสืบสวนสอบสวนของเดลี่บูเกอร์และเธอนั้นยังเป็นเพื่อนและคนรักของปีเตอร์อีกด้วย ซึ่งการมาในครั้งนี้ครับก็ทำให้เธอนั้นได้พบกับไฟล์ลับอะไรบางอย่าง ประจวบเหมาะกับทางกลุ่มอาชญากรรมสวมหน้ากากนะครับก็ทำการตรวจค้นที่นี่ด้วยเช่นกันสไปเดอร์แมนนะครับจึงช่วยแมรี่เจนในการต่อสู้กับกลุ่มอาชญากรรมสวมหน้ากากนี้ แต่อย่างไรเสียก็ตามครับไฟล์อันนี้ครับก็ได้ถูกนำไปโดยกลุ่มอาชญากรรมนั่นเอง เพื่อที่จะระบุตัวคนร้ายนะครับปีเตอร์นั้นจะได้นำหน้ากากมาให้กับมาตินลีนะครับเจ้าขององค์กรฟีดเพื่อที่จะรับข้อมูลนั่นเอง ซึ่งลีนะครับได้เปิดเผยว่าหน้ากากนี้อาจเชื่อมโยงกับบุคคลอันตราย และกระตุ้นให้ปีเตอร์นะครับเลิกทำการสอบสวนเรื่องนี้เสีย แต่อย่างไรเสียก็ตามครับสไปเดอร์แมนของเรานั้นก็ยังคงสืบสวนต่อไป เขานั้นได้สืบต่อมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึงอู่ต่อเรือของวิลสันฟรีดซึ่งที่นี่เองเขานั้นได้พบกับเจฟเฟอร์สันเดวิสซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมตำรวจนิวยอร์กนั่นเอง พวกเขาทั้งคู่นะครับเข้าไปข้างในจนกระทั่งพวกเขานะครับได้พบกับทางเดินที่ซ่อนอยู่บนพื้นนั่นเอง ทางสไปเดอร์แมนกับทางเจฟเฟอร์สันนะครับได้เข้าไปก็ได้พบกับห้องนิรภัยนั่นเองครับผม และที่นี่เองครับอาชญากรสวมหน้ากากนั้นก็ได้เข้าปะทะกับพวกเขา ประจวบเหมาะกับทางอาชญากรสวมหน้ากากครับก็กำลังเก็บกวาดสถานที่แห่งนี้อยู่พอดีเลย โดยที่อาชญากรเหล่านี้ครับได้ขับรถตู้หนีไปนะ แต่รถตู้ของพวกเขานะครับก็ได้ชนเข้ากับรถบรรทุกเข้าพอดี ซึ่งสไปเดอร์แมนนะครับก็พยายามช่วยเหล่าอาชญากรเหล่านี้ครับเพื่อให้พวกเขานั้นรอดชีวิต ซึ่งตำรวจเจฟเฟอร์สันเดวิสนะครับเขานั้นก็ได้ทำการจับกุมอาชญากรคนสุดท้ายทำให้เขานั้นได้กลายเป็นฮีโร่ ไม่กี่วันต่อมาครับสไปเดอร์แมนได้รับแจ้งว่ามีคนพบเห็นอาชญากรสวมหน้ากากบางคนใกล้กับทรัพย์สินของทางวิลสันฟรีดทางสไปเดอร์แมนนะครับจะได้ไปตรวจดู ก็พบว่าตอนนี้ครับกลุ่มอาชญากรสวมหน้ากากนั้นกำลังกำจัดเหล่าคนนะครับของวิลสันฟรีดอยู่นั่นเอง และทำการเข้ายึดครองตึกนี้สไปเดอร์แมนครับทำการช่วยเหลือคนของวิลสันฟรีดได้ทั้งหมดนะก่อนที่สไปเดอร์แมนจะขึ้นไปบนหลังคานะครับก็ปรากฏว่ากลุ่มอาชญากรสวมหน้ากากได้ขับเฮลิคอปเตอร์หนีไป ซึ่งสไปเดอร์แมนนะครับก็ได้ไล่ตามเฮลิคอปเตอร์นี้ไปครับและระหว่างที่ไล่ตามไปนี้พวกเขานะครับก็พยายามที่จะยิงโจมตีตอบโต้สไปเดอร์แมนนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้เหล่าประชาชนนะครับโดนลูกหลงสไปเดอร์แมนก็คอยที่จะช่วยเหลือเหล่าประชาชนนะและสุดท้ายครับปีเตอร์พาร์เกอร์ก็สามารถทำให้เฮลิคอปเตอร์นั้นตกได้ครับก็ทำให้อาชญากรนั้นถูกจับ และต่อมาครับปีเตอร์พาร์เกอร์ก็ได้ไปพบกับแมรี่เจนนะครับในพิธีเฉลิมฉลองของเจฟเฟอร์สันเดวิสนั่นเองที่เขานั้นได้มาพร้อมกับภรรยาและลูกชายของเขาไมล์โมราเลสโดยที่ในขณะที่เขากำลังกล่าวสุนทรพจน์นี่เองครับก็ปรากฏว่าอาชญากรสวมหน้ากากครับก็ปรากฏตัวขึ้นโดยรอบ และทำการล้อมศาลาเอาไว้นะครับซึ่งอาชญากรสวมหน้ากากนี้ครับพวกเขานั้นก็ได้มาพร้อมกับระเบิดที่ติดเอาไว้พลีชีพซึ่งระเบิดนี้ครับมีชื่อว่าเนกาทีฟนั่นเอง และเจฟเฟอร์สันนะครับก็ได้สังเกตเห็นว่าคนข้างๆเขานั้นก็ได้มีติดอาวุธพลีชีพนี้เอาไว้เช่นเดียวกัน เขานะครับจึงได้ทำการผลักนะครับคนที่ติดระเบิดนี้ออกไป ก่อนที่มันนั้นจะระเบิด และหลังจากเหตุระเบิดนี้เองครับผมไมล์โมราเลสนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมา เขานั้นได้ทำการค้นหาพ่อแม่ของเขาจนกระทั่งเขานั้นได้ไปพบกับอาชญากรสวมหน้ากากครับไมล์โมราเลสได้ทำการต่อสู้กับอาชญากรสวมหน้ากากนี้ แต่ว่าไมล์นะครับก็ได้เกือบถูกฆ่าตาย แต่ในขณะที่ไมล์นะครับกำลังจะถูกฆ่าเองก็ปรากฏว่ามาร์ตินลีนะครับเจ้าขององค์กรฟีนั้นก็ได้เรียกให้เหล่าอาชญากรสวมหน้ากากนี้ออกไป แล้วเราก็จะได้รู้ครับว่าอาชญากรสวมหน้ากากนี้แท้จริงแล้วมันมีชื่อว่า Inner Demon ซึ่งมาร์ตินลีนะครับก็คือผู้นำขององค์กรนี้นี่เอง โดยเขานั้นจะเรียกว่ามิสเตอร์เนกาทีฟในขณะที่อาชญากรกลุ่มนี้นะครับจากไปก็ปรากฏว่าไมล์นั้นก็ได้พบว่าพ่อเขานั้นได้เสียชีวิตแล้ว ปีเตอร์ครับตัดสินใจที่กลับไปที่ที่พักอาศัยของมาร์ตินลีเพื่อดูว่าเขาน่าจะสามารถหาข้อมูลได้หรือไม่ ซึ่งก็ปรากฏว่าปีเตอร์นะครับก็ได้พบกับห้องลับนะครับในห้องทำงานของมาร์ตินลีจริงๆด้วย แต่ปีเตอร์นั้นก็ได้พบว่าห้องลับนี้ครับแฟ้มลับนั้นได้หายไปแล้ว และการเข้ามาในห้องนี้เองครับทำให้ปีเตอร์นั้นได้เรียนรู้ถึงโปรเจกต์ที่เรียกว่าลมหายใจปีศาจซึ่งสิ่งนี้ครับชี้ไปที่บริษัท Oscorp Industry นั่นเอง ต่อมานะครับแมรี่เจนนั้นก็ช่วยให้ปีเตอร์รู้ว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มีชื่อว่าไอแซคเดลานีนั้นอาจเกี่ยวข้องกับโครงการลมหายใจปีศาจปีเตอร์ครับจะได้ค้นหาเขาในงานปาร์ตี้วันฮาโลวีนของทางมหาวิทยาลัยนั่นเองครับผม แต่เขาก็ได้ถูกกลุ่มเดมอนนะครับจับตัวไป และเขานั้นก็ได้พบกับมาตินลีนั่นเอง มาตินลีนั้นได้ถามว่าแท้จริงแล้วคนที่ทำงานร่วมกับเขานั้นเป็นใครที่ออสคอปศาสตราจารย์เรนี่นะครับก็ได้บอกไว้ว่าคนที่ทำงานร่วมกับเขานั้นเป็นคนที่มีชื่อว่ามอร์แกนไมเคิลและหลังจากนั้นเองครับมาตินลีนั้นก็ได้เผยร่างปีศาจมิสเตอร์เนกาทีฟของเขานะครับแล้วก็ได้ปล่อยพลังงานเนกาทีฟเข้าใส่ในตัวของทางศาสตราจารย์ไอแซคเดลานี แมรี่เจนนะครับก็ได้แสดงให้สไปเดอร์แมนรู้ว่าเธอนั้นได้ขุดข้อมูลของนอร์แมนออสบอร์นและทางวิลสันฟรีแท้จริงทั้งสองคนนี้เคยทำงานด้วยกัน โดยนอร์แมนนั้นต้องการให้วิลสันฟรีสนั้นสร้างห้องทดลองลับให้แก่เขาสไปเดอร์แมนนะครับจึงได้ตัดสินใจแทรกซึมเข้าไปยังออสคอปเพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติม และสไปเดอร์แมนนะครับก็ได้บุกมาถึงห้องทำงานของนอร์แมนออสบอร์นสไปเดอร์แมนนั้นได้เข้าถึงคอมพิวเตอร์ของนอร์แมนนะครับซึ่งเขานั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงการ GR27 ซึ่งโครงการนี้ครับเป็นโครงการวิจัยเกี่ยวกับศักยภาพในการรักษาโรคที่ไม่อาจระบุได้นั่นเอง อย่างไรเสียก็ตามครับดูเหมือนโครงการนี้จะล้มเหลวครับ โดยโครงการนี้ครับมุ่งเป้าหมายไปที่ระบบภูมิคุ้มกันของผู้ทดลอง ซึ่งความล้มเหลวนี้ครับถือว่าเป็นลมหายใจปีศาจ และตอนนี้ครับมอร์แกนไมเคิลนั้นก็เป็นเพียงคนเดียวที่มีตัวอย่างของยาลมหายใจปีศาจนี้สไปเดอร์แมนครับจึงไปที่โบเวอรี่นะครับเพื่อให้แน่ใจว่ามอร์แกนไมเคิลนั้นยังปลอดภัยดี และเมื่อเขามาถึงครับก็ปรากฏว่ามอร์แกนไมเคิลนั้นได้ถูกลักพาตัวไปพร้อมกับขวดยาลมหายใจปีศาจแล้ว ซึ่งเขานั้นได้ถูกพาตัวไปในรถหุ้มเกราะเลยนะ ทางสไปเดอร์แมนครับจะได้ไล่ตามยานพาหนะนี้ไป ซึ่งสไปเดอร์แมนนะครับก็ได้ไล่ตามรถหุ้มเกราะนี้ไปครับก็ได้ทำการปะทะกับกลุ่มเดมอน ซึ่งสไปเดอร์แมนครับก็สามารถเกือบนำกระเป๋านะครับของทางไมเคิลนั้นมาได้ แต่ว่าทางมิสเตอร์เนกาทีฟนะครับก็ได้ใช้พลังเนกาทีฟของเขานั้นใส่สไปเดอร์แมน แต่สไปเดอร์แมนก็สามารถหลุดออกมาได้ครับและสามารถทำให้รถนะครับชนเข้ากับอาคารหลังหนึ่งได้ แต่หลังจากชนเข้ากับตึกนี้เองครับก็ปรากฏว่าเหล่าเดมอนนั้นก็ได้หายไปพร้อมกับทางยาขวดยาลมหายใจปีศาจแล้ว แต่ว่าทางมาตินไมเคิลเขานั้นปลอดภัยนะครับ และก็หายไปพร้อมกับทีม Silver Sable ในวันต่อมาครับแมรี่เจนนั้นได้เดินทางเข้าสู่แกรนด์เซ็นทรัลซึ่งเป็นสถานที่นะครับสำหรับโฆษณาชวนเชื่อบริษัทออสคอปนั่นเอง แล้วก็ปรากฏว่ามาตินลีนะครับก็ได้ปรากฏตัวที่นี่ด้วย เขาและเหล่าเดมอนนั้นได้ทำการควบคุมแกรนด์เซ็นทรัลแห่งนี้แมรี่เจนนะครับได้ถูกบังคับให้ไปยังลานจัตุรัสพร้อมกับคนอื่นๆ แต่แมรี่เจนนะครับก็สามารถเรียกสไปเดอร์แมนมาได้ หลังจากที่สไปเดอร์แมนมาถึงนะครับทั้งแมรี่เจนและก็สไปเดอร์แมนนั้นก็พยายามทำงานร่วมกันเพื่อที่จะหยุดยั้งการระเบิด ซึ่งทางสไปเดอร์แมนครับก็สามารถช่วยตัวประกันและแมรี่เจนนั้นก็สามารถพาพวกเขาไปสู่พื้นที่ปลอดภัยได้ ซึ่งสไปเดอร์แมนครับก็สามารถจัดการลูกน้องของมาตินลีนะครับและก็ได้เข้าปะทะกับมาตินลีตัวต่อตัวนะในรถไฟใต้ดินนั่นเองครับผม ซึ่งปีเตอร์ก็สามารถเอาชนะมาตินลีได้ครับและสามารถหยุดรถไฟใต้ดินเพื่อไม่ให้พุ่งชนเข้ากับพื้นที่พลเรือนได้สไปเดอร์แมนได้กลับมาที่เมืองอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ดรออกเทเวียสนะครับมีความก้าวหน้าอย่างมากในการปลูกถ่ายเส้นประสาทของเขาติดเข้ากับแขนเทียมของเขา แต่ปีเตอร์ก็สังเกตเห็นว่ามันนั้นมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับใน interface เขานั้นก็ได้แสดงความกังวลต่อดรออกเทเวียส แต่ดรออกเทเวียสนะครับก็ได้โกรธเขาและก็ขอให้ปีเตอร์นั้นออกไปเสีย ต่อมาครับปีเตอร์นั้นก็ได้รู้ข่าวว่ารถบรรทุกของทาง Sable International นั้นได้ถูกโจมตี และลมหายใจปีศาจนั้นก็ได้ถูกขโมยไป และทางยูริวาตานาเบ้ครับก็ได้แจ้งต่อทางสไปเดอร์แมนว่าตอนนี้ได้มีเหตุการณ์การโจมตีเกาะไลเคอร์ ซึ่งการโจมตีเกาะไลเคอร์นี่เองครับก็ทำให้เหล่านักโทษนั้นได้หลบหนีไป ซึ่งการมาเกาะไลเคอร์นี่เองครับทางสไปเดอร์แมนต้องปะทะเข้ากับนักโทษที่กำลังจะหลบหนี แล้วเขานั้นจะได้เข้าปะทะกับอิเล็กโทรที่ปรากฏตัวออกมาและยิงใส่เขาด้วย ซึ่งการโจมตีของอิเล็กโทรนี่ครับทำให้สไปเดอร์แมนนั้นแทบจะทนไม่ไหวเลย และก็เป็นอิเล็กโทรนี่เองครับที่ทำการปลดปล่อยนักโทษออกมา และสไปเดอร์แมนนะครับก็ได้ไล่ตามอิเล็กโทรออกไปสไปเดอร์แมนนะครับได้ไล่ตามอิเล็กโทรต่อไปเรื่อยๆไล่ตามจนไปถึงบนดาดฟ้าเลยนั่นเองครับผม ซึ่งพอขึ้นไปบนดาดฟ้านี่เองครับก็ปรากฏว่าสไปเดอร์แมนครับได้ถูกลุมโดยเหล่าร้าย นั่นก็คือวอลเจอร์ไรโนกอเปียนแล้วก็มิสเตอร์เนกาทีฟนั่นเองครับผม การต่อสู้ครับดูเหมือนว่าเหล่าวายร้ายนะครับจะได้เปรียบเอามากๆเลยสไปเดอร์แมนนะครับได้คลานไปอยู่บนขอบ ก็ปรากฏว่าด็อกเตอร์ออกเทเวียสนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเขาโดยเขาครับได้สวมเสื้อคลุมและเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์ออกโตปัสเขาได้เตือนสไปเดอร์แมนว่าอย่าเข้ามายุ่งกับพวกเขาก่อนที่จะโยนสไปเดอร์แมนนะครับลงไป จากนั้นครับทางเหล่าวายร้ายนั้นก็ได้เดินทางมาสู่ใจกลางเมืองครับ พวกเขานั้นเตรียมที่จะปลดปล่อยลมหายใจปีศาจในจัตุรัสไทม์สแควร์ และเราก็จะได้รู้ครับว่าแท้จริงแล้วคนที่ทำการขโมยลมหายใจปีศาจไปนี้ก็คือเหล่าวายร้ายเหล่านี้นี่เอง แต่ยามที่ด็อกเตอร์ออกโตปัสนะครับได้ทำการปลดปล่อยลมหายใจปีศาจนี่เองก็ปรากฏว่าสไปเดอร์แมนของเรานั้นก็ได้พบกับเส้นทางอะไรบางอย่างครับที่นำเขาเข้าสู่อาคารของด็อกเตอร์ออกเทเวียสสไปเดอร์แมนได้ค้นพบถึงแผนการของออตโต้แท้จริงแล้วคนที่วางแผนอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือออตโต้นั่นเอง โดยเขานั้นได้ส่งเหล่าวายร้ายไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะสร้างปัญหา โดยเขานั้นวางแผนที่จะโยนปัญหาทั้งหมดนี้ให้แก่นอร์แมนออสบอร์นแต่ก็ปรากฏว่าสถานที่แห่งนี้เองครับมันก็เป็นกับดักนั่นเอง โดยทันทีที่ปีเตอร์เปิดเป่าอะไรบางอย่างเป่าอะไรบางอย่างนะครับเพราะปรากฏว่ามันนั้นเป็นระเบิดปีเตอร์นะครับจะได้ทำการหลบหนีผ่านช่องระบายอากาศนั่นเอง แต่พอหลบหนีมานะครับก็ปรากฏว่าปีเตอร์นั้นได้ปะทะเข้ากับวอลเจอร์และทางอิเล็กโตนั่นเองสไปเดอร์แมนครับทำการต่อสู้อย่างงดงามบนอากาศนะครับและสามารถทำการจับกลุ่มทั้งวอลเจอร์และก็อิเล็กโทได้ ก่อนที่เขานั้นจะมุ่งหน้าไปที่ศูนย์บรรเทาทุกข์นะครับที่ทางไรโน่กำลังคอยดูแลอยู่นั่นเอง และไม่เพียงแต่ไรโน่นะครับสไปเดอร์แมนนั้นยังได้พบกับสกอร์เปียนที่นี่อีกด้วย แต่สไปเดอร์แมนนะครับก็สามารถเอาชนะทั้งสองคนได้และทำการมัดพวกเขาเอาไว้ หลังจากนั้นเองครับแมรี่เจนนั้นก็ได้โทรหาสไปเดอร์แมนเพื่อแจ้งให้ทราบว่าเธอนั้นสงสัยว่าแท้จริงแล้วลมหายใจปีศาจนั้นอาจจะอยู่ในเพนท์เฮาส์ของนอร์แมนออสบอร์นที่เต็มไปด้วยเหล่าทหารเซเบอร์อินเตอร์เนชั่นแนลโดยเธอนั้นได้บอกไปว่าเธอนั้นจะแอบเข้าไปเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ โดยสไปเดอร์แมนนะครับก็ได้ตกลงว่าเขานั้นจะรออยู่ข้างนอกเผื่อว่าเธอนั้นต้องการกำลังเสริมแมรี่เจนเข้าไปยังเพนท์เฮาส์นะครับแมรี่เจนเข้าไปยังเพนท์เฮาส์นะครับและเธอนั้นก็ได้พบกับห้องทดลองลับด้วย ซึ่งห้องทดลองลับนี้ครับแมรี่เจนนั้นก็ได้เดาว่ามันน่าจะเป็นห้องปฏิบัติการของทางลมหายใจปีศาจโดยใช้แผนที่คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ตรงกลาง และเธอนะครับยังได้พบกับบันทึกบางส่วนนะครับซึ่งเป็นความจริงกับต้นกำเนิดของมิสเตอร์เนกาทีฟนั่นก็คือว่านอร์แมนแล้วก็ออตโต้ครับกำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับ GR27 อยู่เมื่อนานมาแล้ว โดยพวกเขานะครับได้ทำการมอบเซรั่มบางอย่างครับให้แก่มาตินลี ซึ่งตอนนั้นมาตินลียังเด็กอยู่นั่นเองครับผม และมาตินลีนั้นก็ได้แสดงความสามารถด้าน negative ออกมา และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้มาตินลีเนี่ยทำการฆ่าพ่อและแม่ของตัวเองอีกด้วยแมรี่เจนได้ทำการดาวน์โหลดข้อมูลนี้ครับแต่ก็ได้รับการแจ้งเตือนเหล่ากองทัพซิลเวอร์เซเบอร์ครับจะได้เข้ามาแมรี่เจนนะครับสามารถซ่อนตัวจากเหล่ากองทัพเซเบอร์นี้ได้ แต่ก็ได้มีแมงมุมอะไรบางอย่างนะครับคลานเข้ามาบนร่างของเธอ และเธอนะครับก็สามารถหนีรอดไปได้โดยการกระโดดลงมาจากตึกนั่นเอง แต่ก็สไปเดอร์แมนนะครับก็สามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ จากข้อมูลที่แมรี่เจนได้รับเกี่ยวกับห้องทดลองลับของนอร์แมนออสบอร์นนะครับทำให้สไปเดอร์แมนนะครับสามารถตามหาแอนตี้เซรั่มของลมหายใจปีศาจนี้ได้ และมิสเตอร์เนกาทีฟนะครับก็ได้ทำการจับกลุ่มนอร์แมนออสบอร์นและให้เหล่ากองทัพเดมอนของเขานะครับทำการลาดตระเวนบนทั้งภาคพื้นดินและบนหลังคานั่นเอง ซึ่งกองทหารเซเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับเครื่องบินไอพ่นของพวกเขา ซึ่งพวกเขาก็ปรากฏตัวครับในขณะที่สไปเดอร์แมนนั้นกำลังต่อสู้กับกองทัพเดมอนนะครับของทางมิสเตอร์เนกาทีฟพอดี และกองทัพเซเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับก็ได้ตกลงที่จะทำงานร่วมกับสไปเดอร์แมนมากกว่าที่จะมาขัดแย้งกัน โดยพวกเขานั้นตัดสินใจที่จะสงบศึกชั่วคราวจนกว่านอร์แมนออสบอร์นนั้นจะปลอดภัย หลังจากได้กองทัพเซเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลเข้ามาแทรกแซงนะครับสไปเดอร์แมนนั้นก็ได้เผชิญหน้ากับมิสเตอร์เนกาทีฟอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ครับมาตินลีนั้นได้พ่ายแพ้ หลังจากนั้นเองครับดรออกเทเวียสนั้นก็ได้เข้ามา เขานั้นต่อสู้กับสไปเดอร์แมนนะครับ แล้วก็สามารถเอาชนะสไปเดอร์แมนได้ด้วย หลังจากนั้นเองครับเขานั้นก็ได้พาแอนตี้เซรั่มแล้วก็นอร์แมนออสบอร์นนั้นออกไปนอกอาคาร และหลังจากนั้นเองครับซิลเวอร์เซเบอร์นะครับก็ได้เข้ามาและพบกับสไปเดอร์แมนนอนแน่นิ่งอยู่ เขานะครับจึงได้พาสไปเดอร์แมนออกไป จึงได้พาสไปเดอร์แมนนั้นไปที่องค์กรฟีดนะครับเพื่อที่จะช่วยชีวิตสไปเดอร์แมนซึ่งแมรี่เจนนะครับก็ได้มาที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน และในขณะที่มานี่เองครับก็ปรากฏว่าทางแมงมุมนะครับที่เกาะอยู่ที่ตัวแมรี่เจนก่อนหน้านี้นะก็ได้ไต่ออกมาครับแล้วก็ไปกัดที่ไมล์โมราเลสเข้าโดยที่เขานั้นไม่ทันสังเกตดรออกเทเวียสนะครับได้พานอร์แมนออสบอร์นนะครับไปที่ตึกแห่งหนึ่ง โดยที่ออกเทเวียสนั้นได้ขอให้นอร์แมนนั้นยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แต่นอร์แมนนั้นก็ได้ปฏิเสธนะครับ และดรออกโตปัสนั้นก็ได้ปล่อยนอร์แมนให้ตกลงมา ซึ่งสไปเดอร์แมนครับก็สามารถเข้ามาช่วยทางนอร์แมนเอาไว้ได้ ซึ่งสไปเดอร์แมนในครั้งนี้ครับเขานั้นก็ได้มาพร้อมกับชุดใหม่นะ เตรียมที่จะต่อสู้กับทางออกเทเวียสโดยเฉพาะนะ ซึ่งทั้งสไปเดอร์แมนแล้วก็ออกเทเวียสครับได้ทำการต่อสู้กัน การต่อสู้พวกเขานี่เองครับทำให้หลังคาด้านบนนั้นเกิดระเบิดขึ้นมา ก็ทำให้ชั้นบนของหอคอยนั้นการหลุดออกมาจากตัวอาคาร และทั้งสองคนนะครับก็ได้มาต่อสู้กันต่อที่ด้านล่างของอาคารนั่นเอง ซึ่งในขณะที่ทางดรออคโตปัสนะครับกำลังจะแทงสไปเดอร์แมนด้วยแขนของเขาสไปเดอร์แมนนะครับก็ได้ใช้ข้อได้เปรียบนี้โดยการฉีกชิ้นส่วนนะครับที่เชื่อมระหว่างระบบประสาทของดรออกเทเวียสกับแขนของเขาเอาไว้ได้ทำให้ดรออกเทเวียสนะครับได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นเลยสไปเดอร์แมนนะครับได้สามารถเอาแอนตี้เซรั่มมาได้ แล้วก็เอาไปให้กับเจ้าหน้าที่ หลังจากเอาชนะดรออกโตปัสได้แล้ว เขานั้นก็ได้กลับมาที่องค์กรฟีดซึ่งเป็นที่ที่ป้าเมย์นะครับกำลังรักษาตัวอยู่นั่นเอง ซึ่งเธอนั้นกำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมหายใจปีศาจ โดยดรมอร์แกนไมเคิลนะครับได้บอกกับสไปเดอร์แมนว่าจะต้องใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในการผลิตแอนตี้เซรั่มให้มากขึ้น แต่ว่าการผลิตยาในจำนวนมากนะครับก็แปลว่าจะไม่มีเวลามากพอที่จะช่วยชีวิตป้าเมย์นะครับ ดังนั้นแล้วก็ปีเตอร์นั้นจึงเลือกที่จะช่วยชีวิตทุกคน และเขานั้นก็ได้อำลาป้าเมย์ทั้งน้ำตา 3 เดือนต่อมาครับแมรี่เจนนั้นได้มาพบปีเตอร์ โดยตอนนี้นะครับแมรี่เจนนั้นได้บอกกับปีเตอร์ว่าเธอนั้นได้เป็นรองบรรณาธิการของเดลี่บูเกอร์แล้ว ซึ่งปัจจุบันนะครับปีเตอร์ก็ยังคงตกงานอยู่นั่นเอง และเขานั้นพิจารณาที่จะหาอาชีพใหม่ และแมรี่เจนนะครับก็ได้สังเกตเห็นกระเป๋าของปีเตอร์นะครับปีเตอร์นั้นจะได้อธิบายว่าเขานั้นจะย้ายไปอยู่กับไมล์โมราเลส และแมรี่เจนนะครับก็ได้เสนอที่อยู่ของเธอครับเผื่อว่าปีเตอร์นั้นจะย้ายเข้ามา และทั้งคู่นะครับก็ตัดสินใจที่จะจุดประกายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และจากนั้นเองครับไมล์นั้นก็ได้ช่วยปีเตอร์ในการย้ายเข้ามาสู่อพาร์ตเมนต์ใหม่ ก่อนที่ไมล์นะครับจะได้แสดงความลับของเขาที่ไม่คาดคิดให้แก่ปีเตอร์ได้รับรู้ ก็คือว่าตอนนี้เขานั้นได้มีความสามารถเหนือมนุษย์แล้ว และเรื่องราวก็จบแต่เพียงเท่านี้ แจ้งให้ทราบตอนนี้ Spot World ได้มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ โดยผมนั้นจะเอาไว้เขียนบทความนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Warhammer Dungeon Dragon อะไรพวกนี้นะ ซึ่งมันนั้นก็จะเป็นบทความนะครับที่ผมนั้นไม่ได้เคยพูดไปในคลิป YouTube นั่นเองครับผม ใครนั้นสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมนอกเหนือจากในคลิป YouTube นะครับ ก็สามารถไปติดตามที่เว็บไซต์ของผมได้นะ โดยที่เว็บไซต์ของผมนะครับจะชื่อว่า www.spotworldchannel.com นั่นเองครับผม โดยผมนั้นจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นี้นะ